การใส่ปุ่มในสไลด์ Button เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเชื่อมโยงไปยังส่วนต่างๆ ทั้งในชิ้นงานและนอกชิ้นงาน สามารถทำงานร่วมกับ Advanced Action เพื่อทำให้การคลิกได้ผลลัพธ์ที่หลากหลาย ในโปรแกรม Adobe Captivate มีปุ่มแม่แบบให้เลือกมากมาย หากต้องการสร้างปุ่มเองก็สามารถทำได้จากโปรแกรม Photoshop หรือว่า Illustrator มาดูขั้นตอนการแทรกปุ่มนะครับ ไปคลิกที่ Interaction ไปที่ Button เราก็จะได้ปุ่ม Button เข้ามานะครับ สามารถลากไปวางแล้วก็ปรับขนาดได้ตามความต้องการนะครับ ที่มาดูตรง Property นะครับ อันนี้คือชื่อของปุ่มชื่อว่า Button แปด นะครับ ปุ่มนี้ก็ให้มันมองเห็นหรือไม่มองเห็นได้นะครับ สไตล์นะครับ เป็น Text Button ก็คือเป็นปุ่มมาตรฐานสามารถแก้ไขข้อความได้ Transparent นะครับ ก็สามารถกำหนด Fill และ Stroke ได้ตัวนี้ขอเลือกเป็นตัวนี้นะครับ Transparent ต่อไปเรามาปรับสไตล์นะครับ ไปที่ Fill เลือกแบบ Gradient เลือกสีนะครับ ตามชอบใจนะครับ ตรงแคปชั่นนี้เรามาสามารถเปลี่ยนข้อความได้เช่นตกลงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา stroke นี่คือสีเส้นใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ตรงนี้ไม่ใส่นะครับ ทีนี้เรามาเลือกฟอนต์ของตัวหนังสือฟอนต์ไหนที่เราใช้ไปเราก็จำชื่อมันไว้นะครับ อันนี้ตัวไทยชื่อตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนาขนาดแล้วแต่เราตั้งเลยนะครับ ตกลง เลื่อนลงมาอีกนะครับ inner shadow outer shadow นะครับ แล้วก็มีแบบสไตล์ให้เลือก ต่อไปมาดูตรง action นะครับ เราจะกำหนดให้ว่าเมื่อปุ่ม เมื่อมีการคลิกปุ่มมันจะเป็นยังไงนะครับ อันแรกคือ on success เมื่อมีการคลิกหรือมีการกรอกข้อมูลเสร็จให้มันทำอะไรนะครับ ตรงนี้ค่า default ของมันคือ go to next slide infinite attempt ก็คือ คลิกเลือกเพื่อให้มันคลิกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ถ้า no of attempt ก็คือกำหนดจำนวนครั้งนะครับ ถ้าเรากำหนดไว้ ถ้าคลิกตัวนี้ออกนะครับ ก็สามารถกำหนดจำนวนครั้งได้นะครับใส่ไป สิบ ครั้งนะครับแต่นี้เราคลิกแบบไม่จำกัดจำนวนครั้ง หรือ shortcut ตรงนี้ก็สามารถมาคลิกได้นะครับ แต่ตรงนี้ขอข้ามไปก่อน Display ตรงนี้นะครับ Success ถ้าเราคลิกลงไปมันก็จะแสดงข้อความเมื่อคลิกปุ่มที่ถูกต้อง Failure ก็คือแสดงข้อความเมื่อคลิกปุ่มไม่ถูกต้อง Hint ก็คือแสดงข้อความเมื่อเอาเมาส์ไปชี้บน button นะครับ ข้อความตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ ตรงนี้อื่นๆนะครับ Other อันนี้ก็หยุดชั่วคราวเมื่อปรากฏแคปชั่นนะครับ Hand cursor ก็คือเปลี่ยนตัวชี้เมาส์เป็นรูปมือ Double click ก็คือให้ double click นะครับ เมื่อต้องการใช้ปุ่มนะครับ Disable click sound ก็คือยกเลิกเสียงขณะคลิกนะครับ ส่วนตัวนี้ Option ตรงนี้สามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ Stop Slide Audio หยุดเสียงนะครับ หรือล็อกตำแหน่งหรือ Position ของปุ่มนี้นะครับ ต่อมาตรง Timing นะครับ ตรงนี้เราสามารถกำหนดนะครับ Time ให้กำหนดเวลาเล่นของมันนะครับ Specific Time ก็คือกำหนดเวลาในการแสดงนะครับ หรือ Length of Slide ก็คือแสดงตามความยาวของสไลด์ Appear after ก็คือกำหนดเวลาให้มันเล่นนะครับ อาจจะกำหนดไว้ว่าให้เล่นหลังจาก สาม วิ หรือ Pause after ก็คือหยุดสไลด์ชั่วคราวนะครับกำหนดให้กี่วิได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลอง preview ดูปุ่มนี้นะครับ This slide เมื่อนำเมาส์มาชี้นะครับ อันนี้คือหินเมื่อคลิกลงไปนะครับ คลิก success นะครับ ถ้าเราใส่ข้อความว่าเยี่ยมมาก มันก็จะปรากฏข้อความขึ้นมานะครับ ถ้าเราไปคลิกข้างนอกนะครับ ก็จะมี type fail text here นะครับ คลิกข้างนอก